3, 2, 1, go.
โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ PCX 160เขาบอกว่า คอมันเอียงนะครับพาทุกท่านมาดูก่อนนะครับว่ามันเอียงจริงไหม นี่นะหลายๆท่านบอกอย่างนี้เลยเนี่ย เอียงไหมช่างเหลี่ยม
เปิดประเดิมก่อนเลยเนาะ
มันก็นิดนึงอะเนาะ
นิดนึง ใช่ อาจจะเป็นกับช่วงขนส่งแหละเพราะยิ่งมันทำมาไอตัวซับแรงไง
มาเดี๋ยวลองดัด ถ้าเกิดมันเอียงลองดัดให้ดูได้ไหมช่างเหลี่ยมมาลองงัดได้ไหม
ได้เลย ได้
อ่ะมาลองนั่งงัดดู ให้เอากันเห็นๆเลยเราให้ช่างเหลี่ยมนั่งงัดดู
งัดหน้าช่างได้ไหม
อ๋อได้แต่งัดก็งัดเดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะลองดูนะ ลองดูนะ
ดูนะ มาดูฝั่งนี้นะ
เออฝั่งนี้ดีกว่าถนัดดิไหนฝั่งไหนมันห่าง
ฝั่งนี้ห่างนะ
เราจะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ดึงให้มันมา
ฝั่งนี้ชิดนะ
ลองดึงดูมันสามารถดึงได้ไหมอยากรู้ใช่ไหม
จะดึงนะ ดึงนะ
ดูดู
เอานะ
เฮ้ย มันไปง่ายขนาดนั้นเลยเนี่ย
มาดูนะครับ
เออ เท่ากัน เท่ากันเลยเนี่ย
อ่า
มันเกิดจากอะไรอาจารย์เหลี่ยมมาเลย การขนส่งไหม
ก็เวลาเราดึงน่ะ ก็เวลา มัดรถอ่ะนะ
มาเชือกเนาะ
มัดเชือก อ่า ดึงตรงนี้ใช่ไหม เวลาเราเขาดึงอ่ะเขาไม่ได้ดึงตรงอย่างนี้นะไม่ได้ดึงตรงนะ
เราไม่ได้ดึงสองข้างเนาะก็ดึงข้างเดียว
เขาดึงข้างเดียวนะดึงอย่างนี้นะ
เพื่อให้มันแน่น
ใช่ หักข้างเดียว อ่า
ตรงนั้นก็เกิดจากขนส่งเนี่ยเป็นหลักนะ
ใช่
เนาะ
ครับ
แล้วที่คนก็บ่นว่ามันเบี้ยวเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเนาะดัดนี้ก็ได้เลย
ใช่ มันดัดได้นะ
นี่คอเอียง
ถามว่ามันก็ไปนะปุ๊บ มันก็ได้
ช่างเหลี่ยมลองอีกรอบ
อย่างสมมุติ จากนี้เท่ากันแล้วนะเท่ากันแล้วนะ
นี่นะ เนี่ยเท่ากันแล้วนะทุกท่าน
เท่ากันแล้วนะ
ลองใครเอียงลองดัดดูนะ
เดี๋ยวลองหักมาหักมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ชิดนะเดี๋ยวดูนะ
ลองให้มันเอียงอ่ะ ลองเอาให้เอียงนะเดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวลองหักฝั่งนี้ชิดนะดูมือนี่นะ
โอเค
ดูมือดูนะครับ
ดู
แล้วก็มือฝั่งนี้เห็นไหม
ดึงสองข้างนี้นะลอง เฮ้ย
ดันไปเห็นไหม
ชิดแล้ว
เห็นไหมห่างอันนี้ชิดเห็นไหม
อ่ะตอบปัญหาแล้วกันถ้างั้นนะครับเผื่อใคร
เนี่ยอย่างสมมติเงี้ยเห็นไหม
เฮ้ยมันไปเยอะนะเหลี่ยม
เห็นไหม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 
นี่นะครับทุกท่านดู
เห็นไหมไปไหม
มันมองเห็นไหมวะ
เห็นดิ
เฮ้ยชิด
ไปไหมเนี่ยอย่างสมมติเราจะเอากลับคืนเห็นไหม
แล้วก็ดัน
ก็กลับคืนเงี้ยเห็นไหมได้แล้ว
โอเคครับง่ายๆเลยเพื่อนๆเลย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับลองดูนะครับใครเอียง ก็น่าจะ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ถามว่ามัน การผลิตหรือเปล่านะครับผมว่าน่าจะเกิดจาก การขนส่งซะมากกว่านะครับเพราะว่านี่เวลาดันนะครับดันผมยังดันมือเดียวได้นะลองดูก่อน ไปไหมนะครับ นี่เนี่ยเพื่อนดู เฮ้ย ไปง่ายมากนะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูนะครับมันไม่ชัด จะได้เห็นชัดๆไปเลยนะครับ นี่ ดูระดับนะครับ อ่ะใครคอเอียงก็ลองงัดดูแล้วกันนะครับลองงัดดูเพราะว่า มันสามารถงัดได้นะครับเนี่ยเวลาเราเขามัดรถนะผมอยาก ให้ทุกท่านเห็นนะครับเขาจะมัดข้างเดียวนะครับมัดข้างเดียวแล้วก็ประคองหลัง เวลาเขาดึงอะไรมันสามารถโยกได้ดูนะครับดู เนี่ยเห็นไหมโยกเยอะด้วยนะครับ ใครเอียงเยอะก็ลองงัดดูนะครับลองใช้มือสองข้างนะครับดึง อยากให้มันไปข้างไหนนะครับถ้าอยากให้ด้านเข้ามาใกล้ๆนะครับให้มา ชิดฝั่งนี้ครับ ให้ดึงนะครับดึงมือดึงมาหาตัวนะครับ แต่ถ้าอยากให้ข้างนี้ครับชิดนะครับก็ดึงข้างนี้แค่นั้นเองนะครับลองดึงดูนะครับ บางทีอาจจะ เกิดจากตัวนี้ก็ได้นะครับตอนมัดรถนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม
3, 2, 1, go.